นายกกูไว้ซื้อหนึ่งที่ผมกินหน่อย
ขณะนี้ถึงจุดหมายที่อบต.นาราชควาย
ผมนี่แหละเอาขึ้นไว้ของนายก คนคนละคนละลังคนละคนคนละแผง โอ้มันจะธรรมดา มันยังรอเวลาอีก
คณะดูงานจาก ตำบลบ้านค้อ อบต.บ้านค้อ มาดูงานที่ อบต.นาราชควาย
อันนี้โรงเรียนเขาอยู่ตรงนี้บอก
สวัสดีค่ะ
เที่ยวเที่ยวชมก่อน ของก่อนก็ได้
ค่ะขอบคุณค่ะ ผลิตภัณฑ์จากฝีมือ พี่น้องจากนาราชควาย โอ้โหกระติบเข่าก็งามงามก็มีของน้ำพอง มีหวดโอ้โห สวยงามมากพี่น้อง อุ้ยมีกระเป๋า ที่ทำจาก ฝีมือของพี่น้อง โอ้โหคือสวยเลยอันนี้นะ สวยสวยมากสวยมาก
เพิ่นถามไว้สกอนจะต่างฟ้า
สวยงามมากพี่น้อง น่าประทับใจ กับ ผลงานฝีมือของ พี่น้อง บ้านนาราชควาย อันนี้คือผ้าสิ้น
ชมก่อนได้นะจ๊ะ ผืนเดียวหกสิบบาทค่ะสองผืนร้อยค่ะ
นี่ สวยเด้
ดูก่อนก็ได้ค่ะไม่ซื้อไม่เป็นไรนะคะ ผืนเดียวหกสิบสองผืนร้อยค่ะวันนี้วันเดียวค่ะ
นี่ขายถูกถูกเด้อพี่น้องเด้อมาซื้อเอาเด้อ <laughs> โอเค พี่น้องคอยต้อนรับ สวัสดีค่ะ ดีจังเลยมีคณะ
ใส่รองเท้าก็ได้ค่ะ
มีคณะ ต้อนรับ ขออนุญาตนะคะ
มามาเชิญค่ะเชิญค่ะ รอจังเลย รอจังเลย รอมากมากรอมากมากเชิญค่ะ
การแต่งกายก็สวยงาม
โยกเก้าโมงเลยเนาะค่ะย่างง่ายและทางเลยค่ะจ้ารอจังเลย เชิญค่ะเชิญค่ะเราจัดที่นั่งให้ท่านอยู่นะคะเก้าสิบที่นั่งเชิญค่ะ ฝ่ายบริหารนั่งทางด้านนี้เลยนะคะ เชิญค่ะเชิญค่ะ โอ้ยค่ะจนเหนื่อยเด้อพี่น้อง
วันนี้พวกเขาก็มาฮอดสถานที่ อบต.ราช นาราชควายนะคะ มาคอยต้อนรับนะคะ สวัสดีค่ะ
เดี๋ยวเราให้นั่งพักสักครู่นะคะ
สวัสดีค่ะ
หรือว่าท่านไหนอยากจะเข้าห้องน้ำนะคะ อยู่ที่ด้านหลังอาคารนะคะ สามารถเดินเดินเลียบข้างไปได้เลยนะคะ
สวัสดีค่ะ
หรือว่าท่านไหนยังไม่อยากเข้าห้องน้ำนะคะ
สวัสดีค่ะ
ก็เข้ามานั่งพักผ่อนนะคะ เราได้เปิดแอร์รอไว้แล้วนะคะ วันนี้อากาศก็จะค่อนข้างเย็นนะคะ ไม่ไม่ร้อนอบอ้าวเนาะเหมือนทุกวันนะคะ เพราะว่าเห็นว่าข่าวว่ามีพายุเข้านะคะ แต่ก็ถือว่าวันนี้ถึงแม้ว่าท้องฟ้าจะมืดครึ้มนะคะ แต่ก็ถือว่าไม่ได้มีฝนตกเนาะทำให้การเดินทางเราก็ถือว่าไม่ได้ลำบากมากมายนะคะ สวัสดีค่ะ เรียนเชิญค่ะ เดี๋ยวนั่งพักสักครู่นะคะ ช่วงคร่าวๆเดี๋ยวเราก็จะพูดคุยกัน
ผิดแล้วนั้นจำไว้อย่าลองเป็นข้อห้าม ข้อห้ามไม่เอาละหนีไกล หากคนไทยถือศีลสิอยู่กินสบายแท้ เดี๋ยวยังไม่ได้ขึ้นใช่ไหมเดี๋ยวจะร้องเพลงก่อน จะนำจะทำกิจกรรมอีก อ้าวพร้อม อ้าวหูหูตาจมูกจับให้ถูกจับจมูกตาหู จับไม่จับให้ฉันดู จับไม่จับให้ฉันดูจับจมูกตาหูจับหูตาจมูกหัว หัวหัวค่ะหัวเอวไหล่จับกันไหมจับไหล่เอวหัว จับไม่จับให้ทั่วตัว จับไม่จับ ทั่วตัวจับเอวจับหัวแล้วก็มาจับไหล่จับเอวจับหัวแล้วก็มาจับไหล่ มือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ มือมือมือตบตักตบมือตบมือตบไหล่ แล้วสลับแล้วสลับกันไป แล้วสลับแล้วสลับกันไปตบตักตบไหล่ตบมือตบมือ ไป แก้มกอไก่เอาไว้ที่แก้ม ปอปลาเอาไว้ที่ปากตอเต่าเอาไว้ที่ตา เอามอมาไว้ที่จมูก ลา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  ลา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  ลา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 ลอลิงเอาไว้ที่ไหล่ ขอไข่เอาไว้ที่แขนรอรักของเราขาดแคลนเอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ เอาฟอแฟนไว้ในดวงใจ คราวนี้เล็กๆน้อยๆฝากท่านนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณเท้าและของเราน่ารัก ขอถ่ายทักสวัสดีสวัสดี ขอบคุณเท้าและของเราน้องพี่ ขอบคุณเท้าและของเราน้องพี่พบกันวันนี้สวัสดีทุกคนพบกันวันนี้สวัสดีทุกคนขอบคุณมากนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ บรรยากาศบริเวณภายในอบต.นาราชควาย
ก็อยู่ห้องไหน ไป
ตรงนี้ก็จะเป็นผ้าซิ่น
เกงร้อยเดียวเลยแม่ดูก่อนได้นะคะ
อืมเพิ่นขายถูกถูก
ตัดเรียบร้อยพร้อมใส่ค่ะตัวละร้อยเลยค่ะ
ไม่ได้ขายแพง ค่ะ
แบ่งพันเนี่ย ถามแล้วพวกคนเอาให้ คนฟังว่าแบ่งพัน ค่อยจะไปสองหน่วยเขามาสี่หน่วย
นี่ก็จะเป็น ผลิตภัณฑ์ ของพี่น้องนาราชควาย
คนว่าแบ่งพันฟังเราว่า
แต่คือวันที่วันที่สองที่สองที่สองที่สามอ่ะโซนนี้จะปิดเพราะโซนนี้จะปิดวันจันทร์
ก็จะเดินทางออกจากอบต.นาราชควายแล้ว
ถ่ายวิดีโอเลยแม่
อ่า
ไปเดี๋ยวเราไปกินข้าวกัน พวกเราออกมาหมดแล้วล่ะ
อ่า